สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้มาเจอกันกับเล็กอีกคลิปหนึ่งอีกแล้วนะคะ กับคลิปนำเสนอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ กับคันนี้เลยซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดใน 3 โลกนะคะ ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะกับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab Highlander 2.5 VN Turbo นะคะ ตัว E นะคะคันนี้เกียร์ธรรมดาปี 2009 ปีจดทะเบียนปี 2010 ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเขามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันที่บอกเลยว่าเท่สุดๆนะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมรอบคัน ออปชั่นและราคาคันนี้เขามาเร้าใจมากแน่นอนค่ะไม่รอช้านะคะ คันนี้เขาจะดีจะสวยแค่ไหนนะคะ ไปรับชมรีวิวพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาดูกับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab แคปเปิดได้ตัวสูงที่สำคัญมาเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo ด้วยนะคะ ยอดฮิตสุดไปเลยนะคะ มาบอดี้ใหญ่ๆภายในกว้างๆ ดีไซน์ภายนอกสวยร่วมสมัยไม่มีเบื่อกับกระจังหน้าโครเมียม ดีไซน์ 3 ชั้นเด่นๆนะคะ ไฟหน้าดวงใหญ่ๆซ้ายขวา และด้านล่างนะคะ เขามีติดตั้งไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงฝากระโปรงมีจมูกให้ด้วยระบายอากาศได้ดีเยี่ยมค่ะ ด้านข้างค่ะคันนี้เขาจะได้ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ที่รัดด้วยยางดันลอป 255/70R15 นะคะ 4 เส้นรอบคันและที่สำคัญนะคะ คันนี้เขาเป็นตัวกระบะยกสูง ด้านบนเขามีคิ้วโป่งล้อแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาตัวกระจกมองข้างเป็นโครเมียมที่มีไฟเลี้ยวให้ในตัว สามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะมือประตูนะคะเป็นโครเมียมและด้านล่างซ้ายขวาของตัวรถ มีบันไดข้างให้แล้วขึ้นลงได้สะดวกสบายกันไปเลยค่ะ สำคัญภายในของ Toyota Vigo เขายืนหนึ่งเรื่องความกว้างขวางนั่งสบายนะคะ อย่างเช่นคันนี้เป็นต้นเป็นรถกระบะแคปก็จริง แต่ด้านหลังเขามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ นั่งสบายแน่นอนทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ถัดมานะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 200,000 นิดเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ 100%และเมื่อเทียบกันกับปีรถนะคะ ตกวิ่งปีละประมาณหมื่นนิดๆถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยค่ะ และออปชันถัดมานะคะ คือเครื่องเล่นตรงกลาง เป็นจอระบบสัมผัส มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB ให้แล้วเรียบร้อย เปิดฟังเพลงได้ตลอดเส้นทางค่ะ และตรงกลางนะคะ เขามาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดด้วยค่ะ ด้านหลังโดดเด่นสุดๆด้วย roll bar เหล็กสีดำที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ตัวกระบะกว้างขวางขนของได้เยอะพอสมควรนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับรถ Toyota Vigo ต้องหลงรักคันนี้แน่นอน จะใช้ขนของก็ได้หรือว่าจะเอาไว้เดินทางไกลก็ดีนะคะ เป็นรถใช้ในครอบครัวก็เหมาะสมมากๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไปเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,500 cc VN Turbo ด้วยนะคะ ที่เขาให้แรงม้าถึง 144 แรงม้าค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้เขาจะหนุนราคาอยู่แค่เพียง 268,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดนะคะกับเราเช่นเคยนะคะ ราคาสามารถพูดคุยได้นะคะ ไม่มีบวกแวตหรือว่าค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าหากใครนะคะที่ต้องการซื้อผ่อนคันนี้เขาก็ผ่อนสบายมากนะคะ เพียงแค่ 5,600 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าถามถึงกันเข้ามาเยอะที่สุดนะคะ วันนี้เราก็เลยจัดมาเพิ่มให้แล้วอีกหนึ่งคันนะคะ ได้ราคาเท่ากับกระบะแบรนด์รองเลยนะคะ แต่ว่าได้รถกระบะแบรนด์หลักใครได้ไปใช้นะคะ ราคาไม่ตกง่ายแน่นอนนะคะ คุ้มค่าสุดค่ะ ใครที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0925325286 นะคะ หรือว่าเบอร์ 0927950671 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ @538fhtlm ค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ